มันมันไฟนะ หลายอยู่
อย่าไอ
ไอออกออก
ไอคือที่อุปคุต ลูกหลานมาปลุกไออ้ออ้อเลย
นอนบ่หลับบ่
อย่าคงบุญเด้
อ่า
ตั้งมกตั้งใจ ลูกเห็นหลานมาว่าไออ้ออ้อ
ไปม่วนไปซื่น ปีละเทื่อ
ไปเบิ่งลูกเบิ่งหลานแล้ว เจ้าครูก็นั่งคอย
โอ้ยทางนั้นบ่เว้าแล้ว
ไม่เดี๋ยวมาอุปสุขามาปลูกบ่ได้มาใกล้จักเถื่อปี
ทาง
เป็นหัวเบล
กาย
หัวควายบ่สีมันได้การ
เอาทั้งพุ่นอยู่คาน
เพราะว่าอยู่คานี่เราเอาระวังกกยาง
อืมอันนี้น่ะกงยาง
กล้องถ่ายโบราณ
เนาะซุมเฮามาปลูกนั่นอันกงยางน่ะบ่ทันได้เป็นได้ซุมเฮามาปลูกกอยู่คานะ
กกยางนี่มัน มันสิห้าปีบ่กกยาง
พอปลูกไว้อยู่ได้กงยาง
กกยางปลูกก่อนปลูกก่อนของปิ่น
บ่รู้เลย
มันสิหาปลูกแต่แนวอื่นหลายปลูกกงยางกงยุงไว้นี่
ครบเราแปลงนายกอยู่ถนนออกให้